ไปไล่เรียงกันหน่อยคุณผู้ชมครับสถานการณ์น้ำที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพว่าในแต่ละจุดแต่ละพื้นที่มีความเคลื่อนไหวอย่างไรกันบ้างพาไปดูจุดแรกเนี่ยที่จังหวัดเชียงรายคุณผู้ชมครับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดแม่สายนะฮะที่เชียงรายตอนนี้บอกไม่ไหวแล้วขอฟ้าขอฝนเลยบอกว่าอย่าตกลงมาอีกเลยครับแค่นี้ไม่ไหวแล้วเดือดร้อนกันมากๆแล้วครับ
ทุกคนมันมาแบบว่าไวมากอ่ะหนูไม่ต้องไปแล้วนะน้ำมันแรงมากเลย
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์น้ำ
ทุกคนมันมาแบบว่าไวมาก
ที่แม่สายครับ
ไม่ต้องไปแล้ว
ตลาดแม่สายครับ
เลย
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดที่ต้องฝ่ากระแสน้ำที่มันไหลเชี่ยวเข้าไปขนย้ายสินค้าก็เท่าที่พอจะทำได้ครับ หลังจากที่เบาใจว่าระดับน้ำในแม่น้ำสายเนี่ยลดลงเมื่อช่วงบ่ายของวันที่สิบเอ็ดกันยายนที่ผ่านมา แต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับ มันไม่ใช่ว่าระดับน้ำจะลดลงเพราะว่ากลางดึก ของวันที่สิบสองกันยายนที่ผ่านมา น้ำมันจะทะลักเข้ามาอีกรอบหนึ่งแล้วครับ ชาวบ้านบอกว่าโอ้โหตั้งตัวกันไม่ทันพ่อค้าแม่ค้าบอกไม่ไหวแล้วบางจุดในระดับน้ำท่วมสูงกว่าหนึ่งเมตรนะครับ ส่วนระดับน้ำใต้สะพานแม่สายมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่หนึ่งระดับน้ำเนี่ยอยู่ที่สี่เมตรเก้าสิบเซนติเมตรครับ เข้าขั้นวิกฤตอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณริมน้ำเนี่ยต้องเตรียมกระสอบทรายกั้นเป็นแนวปิดทางน้ำไหลเข้าบ้านตัวเองครับแม้ว่าจะกั้นไม่ได้ทั้งหมดแต่ก็ช่วยชะลอน้ำให้ไหลทะลักเข้ามาได้น้อยลงชาวบ้านบอกว่าโอ้โหแบบนี้ขอฟ้าขอฝนเลย
ค่ะ
อย่าตกลงมาอีกเลย
ค่ะ
อืม
เพราะว่าไม่ใช่แค่ตอนนี้ที่หนักนะครับ
อืม
แต่ถ้านับย้อนไปคุณผู้ชมครับนี่เป็นครั้งที่สี่
ค่ะ
รอบที่สี่ในช่วงระยะเวลาไม่ถึงสองเดือนที่ท่วมแบบนี้ฮะ
ค่ะ
แต่ละพื้นที่ก็เจอปัญหาไม่เหมือนกันนะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยค่ะชาวบ้านที่อำเภอดอยเต่าต้องนำรถมาจอดทิ้งไว้บนถนนนอกหมู่บ้านกันแล้วหลังจากแม่น้ำขานเอ่อเข้าท่วมชุมชนริมแม่น้ำทั้งที่ตำบลดอยหล่อและตำบลสันติสุขด้านป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแจ้งว่าตอนนี้มีพื้นที่ประสบภัยแล้ว ยี่สิบเจ็ด หมู่บ้านใน หก อำเภอค่ะขณะที่ดอยม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เกิดเหตุดินสไลด์
โอ้
ทับรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน
ครับ
ได้รับความเสียหายเพราะดีนะคะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนี่ดินสไลด์ออกมาปิดกั้นถนนทุกเส้นทางเลย
เออ
ทีนี้หลังจากเกิดเหตุอบต.โป่งแยงเขาก็ใช้รถแบ็คโฮเข้าเคลียร์พื้นที่พร้อมกับแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนผู้ใช้เส้นทางตรงนี้บอกว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้นโดยเฉพาะเส้นทางบนดอยที่มีความเสี่ยงว่าจะเกิดดินสไลด์ลงมาอีกค่ะ
ไปดูกันที่ภาคอีสานกันบ้างครับ
ภาคอีสานนี่
ในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยเห็นว่ามีเหตุการณ์ระทึกใช่ไหมเหตุการณ์นี้
โอ้โหจะบอกว่าไม่คือภาคอีสานเนี่ยมันน่ากลัวตรงนี้เพราะว่าที่จังหวัดเลยเนี่ยอยากจะให้ไปดูคลิปคลิปหนึ่งรถคันหนึ่งเขาต้องขับฝ่ากระแสน้ำป่าแล้วน้ำป่าคือแรงแล้วสูงมากเอาไปดูคลิปก่อนค่ะ
น้ำปลาไหลมา เอออย่างไรมันจะใส่แน่นี่ก็ได้แท้โอ้ย ไปไม่ได้ดิ น้ำมันทางมันจะเดี๋ยวจะนี่
เพราะเป็นคุณผู้ชมเจอน้ำสูงขนาดนี้เนี่ย
นี่บนถนนนะ
จะทำยังไงจะ
ครับ
อืม
ขับฝ่าไปหรือจะถอยหลังกลับไปมันทำอะไรไม่ถูกอ่ะแล้วน้ำมันมาแรงแล้วมันสูงด้วย
โอ้ไป โอ้ไปยังไงไหว ค่ะ
นี่เป็นวินาทีที่รถคันนี้ต้องขับฝ่ากระแสน้ำป่าในจังหวัดเลยซึ่งน้ำป่าเนี่ยมันก็พัดเอาทั้งเศษต้นไม้กิ่งไม้ข้าวของเครื่องใช้ของชาวบ้านลอยเกลื่อนถนนเต็มไปหมด
ครับ
แต่หยุดก็ไม่ได้ยังไงก็ต้องไปต่อต้องไป
อืม
อืม
ให้พ้นจากตรงนี้
อืม
ส่วนภาพรวมของจังหวัดเลยถ้าพูดถึงสถานการณ์น้ำใช้คำนี้ค่ะน่าเป็นห่วง
โอ้โหดู
ค่ะ
น่าเป็นห่วงมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือในเขตเทศบาลเมืองเลย ชุมชนบ้านน้อยเลิงใหญ่ยังคงถูกน้ำท่วมสูงชาวบ้านถ้าจะเข้าออกพายเรือเท่านั้นขับรถไม่ได้
ครับ
จะไปรับข้าวกล่องต้องพายเรือออกมารับจากผู้ที่มีจิตศรัทธาที่ตอนนี้เขาก็ระดมเงินกันนะคะช่วยเอามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยหลังจากที่ตรงนี้น้ำท่วมมานานกว่าสี่วันแล้วยังไม่ลด
ครับ ครับ
อืม
ต้องช่วยกันแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะต้องย้ายที่อยู่ขึ้นมาอยู่บนถนนกันเลยนะ
อืม ใช่ต้องตั้งเป็นศูนย์ชั่วคราวอ่ะเพื่อ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนกันตอนนี้หลายจุดหลายพื้นที่เลยนะครับคุณผู้ชมครับถ้าติดตามข่าวกันเนี่ยในพื้นที่ภาคเหนือพื้นที่ภาคอีสาน
ยังหนัก
ตอนนี้ลำบาก
ค่ะ
ลำบากนะฮะก็ส่งกำลังใจเป็นกำลังใจให้ที่เลยเนี่ยเราก็ติดต่อติดตามกันมาต่อเนื่องหลายวัน
ค่ะ
อืม
นะครับเมื่อวานนี้ก็นำเสนอสถานการณ์ที่จังหวัดเลยเหมือนกันเอาทีนี้พาไปดูที่ขอนแก่นกันบ้างครับคุณผู้ชมครับพาคุณผู้ชมไปดู
ฮะ
น้องเข้ฮะน้องเข้
เดี๋ยว ขอนแก่นทำไมเป็นจระเข้ล่ะคะคุณเอก
โอ้
จระเข้แต่ดูมันผอมๆฟีบๆนะ
โอ๊ยทำไมเหลือแต่หนังปะ
เออ
คือช่วงสถานการณ์น้ำท่วมเนี่ยหลายคนกังวลเรื่องของจระเข้ไง
มันยังไงเนี่ย
ค่ะ
มันอาจจะหลุดออกมาจากฟาร์มมัน
เออ
มาจากไหนไม่ทราบอะ
อ่า
แต่มันอันตรายไง
ค่ะ
ค่ะ
หลายครั้งหลายหนก็มีการแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าไปเพื่อทำการตรวจสอบแต่ปรากฏว่าที่ขอนแก่น ไปตรวจสอบแล้วเหลือแต่หัวกับเหลือแต่หนังแบบนี้
เนี่ยค่ะกำลังปรุงรสอยู่
แล้วเนื้อไปไหนหมดล่ะ
เนื้อไปไหนเนื้อเอาไปปรุงเป็นเมนูเด็ดเรียบร้อยแล้วครับ
โอ
อยู่ในห้ม้อแล้วเหรอ
เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ย
แรกๆเนี่ยชาวบ้านบอกผวานะ
ค่ะ
ค่ะ
ข่าวว่ามีจระเข้หลุดเนี่ยคุณผู้ชมจนต้องวอนเจ้าของบ่อเนี่ยเฝ้าระวังกันหน่อย
อืม
น้ำมาแบบนี้อย่าปล่อยให้มันหลุดออกมาจากฟาร์มจากบ่อแต่ไปไปมามากลายเป็นจระเข้ที่ต้องระวังคนแล้วล่ะผมว่าตอนนี้
ค่ะ
คนจะไม่กลัวจระเข้แล้ว
จระเข้กลัวคน
เออ
แต่ถ้าตัวใหญ่ไม่แน่นะ
โอ้ไม่ไหวจริง
อันนี้ไม่ค่อยใหญ่มากนะ
เอออันนี้ยังตัวน้อยอยู่ไง
ๆอันนี้เป็นลูกอยู่
เนี่ยฮะไปไปมามาจระเข้ต้องกลัวคนแล้วครับเพราะว่าถ้ามันเผลอหลุดออกมาแบบนี้น้องเอ้ย ที่อำเภอโนนศิลาที่ชุมชนบ่อกระถิน อาจจะเหลือแต่ชื่อว่าจระเข้ได้
เออ
อย่างตัวเนี้ย
อดีตเคยเป็น
ตัวเนี้ยตัวน้อยอย่างที่เราบอก
ค่ะ
ความยาวมันประมาณสักเมตรหนึ่งได้อะครับ
อา
ค่ะ
แล้วก็แล่เนื้อไปได้เนี่ยสี่กิโลกรัม
โอ้โฮได้หลายบ้านนะพี่เอก
อืม
ได้หลายบ้านแบ่งกันไปเต็มที่เลยครับช่วงน้ำท่วมแบบนี้ข้าวของราคาสินค้ามันก็ขึ้นราคานะ
ค่ะ
ก็ถือว่าช่วยประหยัดไปได้หลายมื้อครับแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยชาวบ้านบอกว่าอย่าให้เจอเลย
ค่ะ
อืม
อย่าให้หลุดออกมาเลยเจ้าของฟาร์มหามาตรการในการป้องกันหน่อยเพราะตอนนี้ชาวบ้านหลายคนหวาดผวาไม่กล้าออกไปหาปลากันแล้ว
อืม
ค่ะ
ตั้งใจว่าโอ้น้ำหลากน้ำมาช่วงนี้จุดไหนพอจะหาปลาได้ หากินได้เอาไปขายได้บ้างแต่ปรากฏว่าปลามันไม่เจอไง
อืม
มันไปเจอจระเข้ไง
ก็เป็นเมนูใหม่ไปเลยนะ
เออ
ลงหม้อเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ